สวัสดีค่ะ ขอเชิญทุกท่านเข้าสู่ช่อง Tarot Speak นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปพยากรณ์ดวงทั่วไปของชาวราศีพิจิกค่ะ ประจำเดือนกรกฎาคม 2566 ทั้งนี้ทั้งนั้นดวงนี้เป็นดวงทั่วไปไม่ได้เจาะจงของคนใดคนหนึ่ง ก็อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับคุณก็ได้นะคะโปรดอยากให้คุณมีสติและใช้วิจารณญาณในการรับชมก่อนนำไปตัดสินใจอะไรนะคะ <coughs> เสียงเริ่มหายเนาะ ก็คือชาวราศีพิจิก พื้นฐานดวงคุณนี่คือ รวยทรัพย์มากเลยนะคะ รวยๆเนาะ มีความรู้สึกว่าคุณน่าจะ ไป เขาเรียกว่าคุณจะได้รับเงินก้อนมาก้อนหนึ่ง ซึ่งเป็นก้อนที่ใหญ่มากนะคะ อาจจะเป็นเงินจากการที่คุณเอา ที่ไปจำนองไหม หรือมีการที่แบบ เพราะว่ามันเป็นไพ่ของการที่คุณได้ The Devil เข้ามาด้วยเนาะ The Devil กับ 10 เหรียญเข้ามา ปูมองว่ามันจะเป็นภาวะของการที่คุณได้เงินมาพร้อมหนี้สินระยะยาว มันจะเป็นลักษณะของการที่แบบว่า คุณอาจจะเอารถ เอาบ้าน หรือ อะไรสักอย่างหนึ่งไปจำนองแล้วได้เงินก้อนนี้มา ถามว่าคุณเอาเงินมาทำอะไร คุณไม่ได้เอาเงินไปจับจ่ายใช้สอยสุรุ่ยสุร่ายนะ เพราะปูมีเกณฑ์ว่ามองว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะเอาเงินก้อนนี้ไปต่อยอดทำธุรกิจของคุณนะคะ เนาะ แล้วก็หลายคนนะคะ ออกจากงานประจำแล้วแหละ มีเกณฑ์การลาออกจากงานเพื่อไปที่อยากจะทำในสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำ อาจจะทำในสิ่งที่เรามีความฝัน มีความหวังมานานแล้วแหละ มีความถนัด บางคนก็อาจจะเป็นธุรกิจแบบว่า ขาย เขาเรียกว่าเอามาทำลงทุนเพื่อทำธุรกิจ เอาเงินมาต่อยอดของตัวเอง จากงานประจำที่เราเคยทำอยู่ เราก็อาจจะลาออกมาเพื่อที่จะทำตรงนี้ให้มันเต็มตัวขึ้นนะคะ แล้วเอาเงินก้อนนี้มาต่อยอดให้มันเป็นทำธุรกิจให้มันจริงจังขึ้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพอคุณได้ไพ่ The Fool เข้ามา ปูมองว่ามันเป็นไพ่ของการที่คุณอาจจะเริ่มต้นงานที่คุณไม่ได้ถนัดมากนัก ไม่ใช่สิ่งที่คุณเคยทำมาก่อนเป็นสิ่งใหม่ๆ เป็นการผจญภัยครั้งใหม่นะคะ มันเลยทำให้คุณรู้สึกแบบ คุณไม่ได้ กลัวหรืออะไรนะ แต่มันเป็นภาวะของการที่คุณไม่มั่นใจแล้วคุณเครียดอย่างนี้มากกว่าเนาะ แต่ว่าถ้าถามปูว่า มันเป็นยังไง แต่พื้นฐานดวงของคุณในเดือนกรกฎาคมเนี่ย ปูรู้สึกว่าคุณค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่ากระปี้กระเป๋าสดชื่น แล้วก็พร้อมที่จะลุยไปข้างหน้ามากๆนะคะ เพราะว่าคุณก็คิดว่า ปูคิดว่าคุณน่ะคิดมาดีแล้วแหละ ว่าคุณจะไปเลือกไปในทางนี้ เพียงแต่ว่าคุณทำให้มันชัดเจนเป็นรูปเป็นร่าง ขึ้นมาเท่านั้นเองนะคะ ในเรื่องของการงาน การงานเดือนกรกฎาคม ชาริยะ ทำธุรกิจเกี่ยวกับความสวยความงามนะคะ ความคิดสร้างสรรค์ 8เหรียญ เด็กถือถ้วย ขอเปิดไพ่การเงินต่อเลยนะคะ แต่การเงินดีเนาะคะ เป็นเดือนหนึ่งที่ การเงินดีมาก ในเรื่องของการงาน <coughs> การเงินการงานเนาะ ก็คืออย่างที่ปูบอกเลยว่าคุณอะกำลังเริ่มทำอะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วแหละ สิ่งที่คุณอยากจะทำมานาน สิ่งที่อยู่ในหัว สิ่งที่คุณคาดหวังไว้อยากจะทำแต่ว่าไม่ได้ลงมือทำสักที คุณมีความรู้สึกว่า มันถึงเวลาแล้วแหละที่เราจะต้องจับตรงนี้มาทำเป็นงานหลักของเรา มันเป็นสิ่งที่เราชอบนะคะ สิ่งที่เราถนัด เป็นสิ่งที่ หมายถึงว่ากิจการของคุณอะสิ่งที่คุณทำอะมันจะเป็นสิ่งที่คุณใช้ฝีมือของคุณ ใช้ไอเดียของคุณ เป็นสิ่งที่คุณทำมาตลอด สิ่งที่คุณถนัด สิ่งที่คุณชอบ มันก็เลยทำให้คุณมีใจที่จะ เรียกว่าทำงานไปมีความสุขไป ทำงานไปมีความสนุกไป มันก็เลยทำให้คุณไม่ได้เครียดหรือกังวลอะไรมากนัก แต่ว่า พอคุณจับตรงนี้มาทำเป็นธุรกิจ ซึ่งหลายๆคนอาจจะไม่เคยทำธุรกิจมาก่อน มันก็เลยเกิดความกังวลว่า เอ๊ะ งานของเราเนี่ย สิ่งที่เรากำลังจะทำเนี่ย มันสามารถต่อยอดสร้างเงินได้จริงๆไหม อะไรพวกนี้ค่ะ มันเลยทำให้คุณเกิดความกังวล เกิดความสับสนว่า มันจะได้ยอดตามที่เราตั้งเป้าไว้หรือเปล่า อะไรประมาณนี้เนาะ แต่ไพ่ก็บอกนะคะว่าไม่ต้องห่วงหรอก สิ่งที่คุณกำลังทำไปอะค่ะ มันก็ได้มาอยู่นะ แต่ว่ามันอาจจะยังไม่ได้เป็นรูปเป็นก้อนเป็นแบบเห็นอะไรมาไวขนาดนั้น มันจะเป็นพึ่งลักษณะของการที่เพิ่งเริ่มต้นนะคะ แล้วมันค่อยๆค่อยๆแบบ ขยับเป็น step step ไปอะค่ะ มันอาจจะไม่ได้แบบวิเราขายปุ๊บแล้วมันติดตลาดปั๊บ เราทำปุ๊บแล้วแบบวิลูกค้าชื่นชอบอะไรขนาดนั้น แต่ถ้าคุณทำไปเรื่อยๆไม่ทิ้งนะคะ มันก็มีสิทธิ์ที่จะทำให้แบบ งานของคุณอย่างเงี้ย สร้างรายได้ให้กับคุณ พอสมควร แต่ว่าในเดือนกรกฎาคมอะสิ่งที่ปูอยากจะเตือนคุณก็คือในเรื่องของการลงทุน ในเรื่องของสัญญานะคะ ในเรื่องของการที่ คุณจะต้องไปดีล กับ buyer หรือไปดีลกับซัพพลายเออร์อะไรพวกนี้เนี่ย มันอาจจะต้องมีการชัดเจนหน่อย เพราะว่ามันก็มีแนวโน้มเหมือนกันว่าสิ่งที่คุณแบบร้องขอไปเนี่ยมันอาจจะผิดแผนไปไม่ได้ตามระยะเวลาที่กำหนดนะคะ แล้วก็อย่าใช้เงินเกินตัว อย่าลืมว่าเงินที่คุณเอามาเนี่ยมันเพื่อมาต่อยอดทำธุรกิจ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการเปย์ตัวเอง ในเรื่องของการท่องเที่ยว ในเรื่องของการกิน หรือในเรื่องของอะไรพวกนี้อาจจะต้องเพลาๆลงหน่อย เพราะว่ามันก็มีโอกาสที่คุณจะใช้เงิน เขาเรียกว่าผิดประเภทได้เหมือนกัน อยากให้ระวังเรื่องสุขภาพ เพราะว่ามีแนวโน้มว่าคุณจะได้จ่ายเงินเพื่อ เป็นค่าโรงพยาบาลค่าหมอค่ายาอะไรพวกนี้นะคะ ถ้าไม่ให้กับตัวเองก็อาจจะเป็นกับคนใกล้ชิดอย่างนี้ด้วยเหมือนกัน แต่ว่าดูแล้วสำหรับตัวคุณผมคิดว่าคุณร่างกายแข็งแรงนะ ไม่ได้มีอะไรมากนักเนาะ แล้วก็คุณก็ไปโฟกัสในเรื่องของการทำธุรกิจในเรื่องของงานอะไรอย่างนี้มากกว่า มันก็ไม่ได้มีไพ่ของการเจ็บป่วย ล้มหมอนนอนเสืออะไร เพียงแต่ว่า มันจะเป็นเรื่องของความเครียดความคิดเท่านั้นเองนะคะ ที่คุณ อยู่ในภาวะของการตัดสินใจที่คุณไม่แน่ใจว่าสิ่งที่คุณตัดสินใจลาออกจากงานมาทุ่มเทให้กับตัวนี้เนี่ย มันจะทำแบบมันเป็นทางที่ถูกหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ค่ะ มันจะเกิดความลังเลเล็กๆ ในจิตใจเท่านั้นเอง แต่ว่าก็ไม่ได้แบบ เจ็บป่วยอะไรที่มันดูรุนแรงหรือเป็นอันตรายอะไรมากนักนะคะ แต่ไพ่ก็บอกมานะคะว่าไพ่ได้ไพ่ Justice เข้ามา มันก็เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องแล้วแหละเนาะ เป็นการตัดสินใจเพื่อตัวเองนะคะ แล้วไพ่จบของคุณได้ไพ่แบบ Page of Wands เข้ามานี่คือเป็นไพ่ของการที่แบบไม่ได้ต่างอะไรกับ The Fool นะสำหรับปูเนาะ มันก็คือเป็นไพ่เด็ก ไพ่เด็กของการที่เราจะเริ่มต้นใหม่ เราก้าวไปข้างหน้า เป็นไพ่ของความสดใส เป็นไพ่ของความไม่เกรงกลัวอะไร เรามีความฝัน เรามีความทะเยอทะยาน เรามี ความมุ่งมั่นนะคะ ไพ่ก็บอกว่าคุณก็พร้อมที่จะไปแบบ ก้าวไปในเส้นทางนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของ การงานการเงินชาวราศีพิจิกเนี่ย ปูคิดว่ามันเป็นการเริ่มขึ้นปีหลังที่แบบว่า เป็นการเริ่มต้นด้วยดี นะคะ คุณกำลังทำในสิ่งที่คุณอยากจะทำมานาน มีการลงทุนได้เงินก้อนโตมาเป็นทุนทรัพย์ มันก็สามารถที่จะทำให้แบบงานของคุณแบบมันไหลลื่นมันสะดวกไปได้ แต่ก็ติดอย่างข้อเดียวอย่างที่ปูบอกว่าระวังการใช้เงินผิดประเภทเท่านั้นเองนะคะ ในเรื่องของการเซ็นเอกสารข้อสัญญาอะไรเนี่ย อยากให้คุณแบบอะไรที่มันเกี่ยวกับกฎหมาย อยากให้คุณศึกษาให้ดีหรือปรึกษาผู้รู้นะคะ เพื่อป้องกันการเสียเปรียบของคุณได้ มาดูการไพ่ความรักนะคะ ในเรื่องของความรัก มีหนุ่มๆเข้ามาสนใจหลายคนอยู่เด้อ ไม่ใช่ว่าไม่มีนะ แต่เหมือนเราจะไปโฟกัสในเรื่องของงานอย่างนี้มากกว่านะคะ ไพ่บอกเลยนะคะ ชัดเจนว่าใครก็ตามที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่มัน toxic อยู่ในความสัมพันธ์ที่มันไม่ใช่ไพ่บอกว่าคุณจะตัดสินใจจบนะคะ move on เนาะแล้วก็กลับมาอยู่กับตัวเองดีกว่า คุณมีหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณจะต้องทำมีหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณจะต้องจัดการ เพราะฉะนั้นคุณไม่อยากเสียเวลาอะไรกับคนที่ไม่ใช่ โดยเฉพาะคนที่คุณไปเกี่ยวข้องเป็นธาตุลมนะคะ คนนี้จะอยู่ในหัวจิตหัวใจคุณตลอดเวลา เป็นคนที่คุณรู้สึกแบบ เคยคิดที่จะสานสัมพันธ์ต่อ แต่ว่ามันเหมือนกับมันไปต่อกันไม่ได้ เขาเข้ามาแป๊บเดียวเดี๋ยวเขาก็ไป แต่ว่าเขาทิ้งบาดแผลไว้ในใจเรานี่ค่อนข้างลึกพอสมควรเนาะ แต่คุณบอกว่า เฮ้ย ไม่ได้ละ มันนานแล้วเนี่ย ครึ่งปีนี้ฉันจะต้องแบบ move on ละ ฉันจะต้องมีอะไรที่ฉันจะต้องทำ ฉันจะต้องตัดสินใจ ฉันจะต้องแบบมีอะไรให้ทำอีกตั้งเยอะตั้งแยะ ฉันขอตัดเธอออกจากชีวิตนะคะ ใน calling in your soulmate Release your ex พัน life relationship ไพ่บอกว่า <coughs> ขอโทษค่ะ ไพ่บอกนะคะว่า ให้คุณตั้งจิตอธิษฐานถึงคนที่คุณชอบนะคะ ให้ตั้งไม่ใช่ค่ะ ให้คุณตั้งจิตอธิษฐานถึงเนื้อคู่ของคุณนะคะ อย่าเพิ่งไปปิดกั้นปิดใจ เพราะว่าในตอนนี้คุณจะมีความรู้สึกว่าอยู่คนเดียวฉันก็สบายดี ฉันไม่ขอแบบมีใครเข้ามาละนะคะ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยไพ่ก็บอกว่าอย่าเพิ่งไปแบบ ถ้ามีใครเข้ามาก็อย่าเพิ่งไปปิดกั้นขนาดนั้น ก็ให้ดูดูกันไป ให้สนุกสนานกันไปก่อน คุยกันเป็นเพื่อนออกเดทกันไป ดูหนังกันไป คุยกันไปนะคะ ค่อยๆเรียนรู้กันไป อย่าเพิ่งไป ปิดตัวเอง หรือไปเร่งรัด สถานะอะไรนะคะ ให้เรียนรู้กันไปก่อนเนาะ เพราะว่าไพ่บอกว่า มันก็มีโอกาสมากๆนะคะที่ คุณจะได้เจอเนื้อคู่ของคุณ เพียงแต่ว่ายังไม่ใช่เวลานี้เท่านั้นเอง ส่วนคนในอดีตที่มันไม่ใช่ก็ปล่อยเขาทิ้งไปนะคะ ให้ จดจำเป็นบทเรียน แต่อย่ามาถึงขั้นแบบจดจำฝังลึกในหัวใจจนแบบตัวเอง move on ไม่ได้นะคะ เพราะไพ่ก็บอกว่า คุณก็ชอบเขาในระดับหนึ่ง แต่ว่า คุณก็พร้อมที่จะให้อภัยเขาถ้าเขากลับมา แต่ไพ่ก็บอกว่าอุ้ยตัดไปเลยค่ะ <laughs> ต้องพูดอย่างนี้นะ เพราะไพ่ก็บอกว่าตัดไปเลย เพราะต่อให้เขากลับมา เขาก็ยังไม่มี status ให้เราเหมือนเดิม หรือเขากลับมาแป๊บเดียวเดี๋ยวเขาก็ไปนะคะ เพราะฉะนั้นก็ให้เป็นแบบเป็นเพื่อน หรือไม่ก็ทิ้งไปเลย แล้วก็เปิดใจรับคนใหม่อย่างเงี้ยเข้ามาดีกว่านะคะ ไม่ต้องไปตั้งความหวัง ไม่ต้องไปรอคนเก่าเนาะ นะคะ ปูก็ไม่ได้บอกว่าคนเก่าไม่ดีนะ เพียงแต่ไพ่ก็บอกมาว่า มันค่อนข้างที่จะ toxic อ่ะ เพราะว่าพอมันเป็นไพ่5ดาบใช่ไหมคะ ไพ่5ดาบนี่คือต่อให้เราพยายามยังไงนะคะ ไม่ว่าเราจะทำดีแค่ไหนพยายามยังไงเนี่ย เขาก็ยัง มันก็ยากที่จะไปต่อ <laughs> มันจะมีเรื่องของทิฐิ มันก็จะมีเรื่องของอุปสรรค โดยเฉพาะในเรื่องของการมีมือที่3เข้ามา หรือว่าการที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยังคิดว่าเราไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันยังมีการตั้งแง่ โดยเฉพาะในเรื่องของอคติ ในเรื่องของความเชื่อ หรือมุมมองในความรักมันยังไม่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นต่อให้เขากลับมา เขาก็ไปอีกอยู่ดี เพราะว่าเขาก็ยังมองว่าเราไม่ใช่สำหรับเขาอะไรประมาณนี้เนาะ ซึ่งถ้าในประสบการณ์ปูการได้ไพ่ใบเนี้ย ปูจะรู้สึกว่ามันยากมากๆ แล้วต่อให้เราพยายามที่จะแบบจะดีกับเขายังไง หรือให้อภัยเขาให้โอกาสเขายังไงเนี่ย มันก็จะไม่ค่อยสำเร็จนะคะ เพราะว่าตัวเขาเองก็ไม่ได้คิดที่จะพยายามในความสัมพันธ์นี้กับเราเหมือนกันนะคะ แต่ชาวราศีพิจิกได้ไพ่ใบนี้ขึ้นมาถึง2ใบเลยอะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินและความสัมพันธ์ เพราะฉะนั้นปุ๊กก็อยากให้คุณระวังด้วยนะคะ ถ้าการที่มีใครสักคนกลับมาหาคุณ แล้วเขามาแบบเรียกร้องขอยืมเงินคุณ หรือเขามาแบบ ขอให้คุณช่วยเหลือเขาในเรื่องอะไรพวกนี้ ปูคิดว่าให้คุณปฏิเสธไปเลยดีกว่า เพราะมีแนวโน้มมากๆนะคะ ว่าเขาจะแบบ เข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์ และต่อให้เขายืมเนี่ย ปูก็คิดว่าเขาคงไม่ใช้คืนนะคะ ก็ชาวราศีพิจิกก็มีแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ